สวัสดีค่ะนักเรียนทางบ้านนะคะพบกับรายการ Eng สุดฤทธิ์ by คุณครูเต้ยอีกแล้วนะคะวันนี้คุณครูมาในเฟรมของอะไรคะดอกทองสีส้มนะคะวันนี้ค่ะคุณครูมีนักเรียนที่น่ารักคนหนึ่งนะคะหล่อมากด้วยหล่อสุดนักเรียนชายนะคะถ้าไม่ติดว่าขี้เหร่ขอพบกับน้องฟีฟ่าค่ะสวัสดีค่ะลูกฟีฟ่าสวัสดีค่ะวันนี้ฟีฟ่านะคะมีคำถามจะถามคุณครูคะ
เออครับ sugar free นี่
Sugar free ทำไมคะ
มันใช่แบบว่าน้ำตาลฟรีหรือเปล่า
โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมาก ซึ่งเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะคะคำว่า free ค่ะนั่นเองค่ะ เราตามมาดูกันค่ะ นะคะจะเก่งทำไมใช่ไหมคะคำว่า free เนี่ยเป็นทั้ง adjective เป็น verb ก็ได้นะคะเป็น adverb ก็ได้ ในความหมายที่ออกบ่อยๆนะลูกนะคะ คือคำว่าว่างใครก็รู้นะคะ ว่าง เช่นคำว่า free time แปลว่าเวลาโลก
เวลาว่าง
เวลาที่ไม่เสียตังค์หรือเวลาว่าง
เวลาว่าง
เวลาว่างถูกต้องค่ะ หรือเราจะเลือกถามได้ว่า are you free for lunch? Are you free for lunch? ก็คืออะไรลูก คุณว่างไหมที่จะมาทานอาหารกลางวันคำต่อไปลูก อิสระ อิสระเสรีไม่มีใครบังคับ เช่น You are free to go as you want. You are free to go as you want. คุณอิสระจะไปได้ถ้าต้องการ และคำถามนะคะลูกที่พี่ฟ้าถามนะลูกที่แปลว่าไม่เสียตังค์หรือได้มาฟรีอย่างเงี้ย เป็นสิ่งที่เจอบ่อยมากของคำว่าฟรีนะคะ เช่น free gift ของขวัญที่ได้มาฟรีใช่ไหมหรือใช้คำว่า free for หรือ free to ใครก็ได้ เช่นเลยครับ The internet service is free for the guests คือทำไมคะ อินเทอร์เน็ตเนี่ยบริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยทำให้ลูกฟรีสำหรับแขกนั่นเองนะคะ และสิ่งที่คุณครูเพิ่มให้ลูกฟรี ถ้าใช้ในรูปของ free from หรือ free of ก็แปลว่าไม่เกี่ยวข้องไม่มีสิ่งนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องเลย เช่น ทำไมคะลูกพี่ณเดชน์แบบว่าเอาปลาอะไรลูกปลาพิรันย่ามาทำไมคะลูกมาโป้ยมาแหกอกครูอย่างเงี้ยมาจุ๊บนมครูอย่างเงี้ยทำไมคะคุณครูรู้สึกว่ามัน it was a relaxing moment free from tension ใช่ไหมคะเป็นช่วงเวลาที่ ผ่อนคลายมากมาคนนี้ก็จุ๊บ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 อะไรเงี้ยนะกัดนมคุณครูแหว่งแล้วคุณครูรู้สึก free from tension ไม่มีความเครียดเลยชอบมากๆเลยนะครับเทปนี้18บวกนิดนึงนะฮะโอเค ถึงคำถามค่ะ แต่ถ้าฟรีไปลงท้ายคำต่างๆมันก็จะแปลว่าไม่มีสิ่งนั้นโลก ไม่ได้แปลว่าได้มาฟรี เช่น fat free อย่ามองที่ครูค่ะ fat แปลว่าไขมัน เช่นนมเนี่ยเป็นทำไมโลก This milk is fat free คือทำไม
มี ไขมัน
ไม่มีไขมัน
ไม่มีไขมัน
stress free การทำงานนี้มีความเครียดไหม ไม่มี Tax free นะรายได้เนี่ยไม่เสียภาษี หรือสินค้า duty free ก็คือสินค้าที่ถูกหน่อยเพราะไม่เสียภาษี
ไม่เสียภาษี
เพราะฉะนั้นคำตอบของน้องฟีฟ่า sugar free sugar free แปลว่าไม่มี
ไม่มี
น้ำตาลนั่นเองค่ะ
น้ำตาล
ไม่ได้แปลว่าน้ำตาลฟรีนะคะนักเรียนคะจำไว้ลูกภาษาอังกฤษต้องทำบ่อยๆ keep practicing ฝึกบ่อยๆนะลูกภาษาอังกฤษไม่ใช่ผีอย่าวิ่งหนีมันสำหรับวันนี้ครูขอจบด้วยคำว่า sleep with me free breakfast นอนกับครู breakfast free นะคะเราเล่นลูกวันนี้ 18 บวกนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ